ทีมงาน อ.เฉลิมพลบั้งไฟล้านกำลัง รอ บั้งไฟลงจากตรงนี้นะครับท่านสจเลนำโดยท่านสจเลนะครับ หัวหน้าค่าย อ.เฉลิมพลนะครับ ตอนนี้ กับทีมงานนะครับรอเข้าฐานบั้งนี้นะครับ หลังจากเทพสมพรลงจากฐานกสิเคลื่อน บั้งไฟล้านเข้าฐานทันทีเลยนะครับรอก่อนนะครับ ตอนนี้ บั้งไฟล้านจอเข้าฐานแล้วนะครับ ตอนนี้ทั้งพวกทีมงานเฮากะรอลุ้นอยู่นะครับ ตอนนี้ นำโดยอาจารย์สร้างเสือลายจากดงเค็งนะครับผมน้องลิงสุดหล่อนะครับผมนี่ครับ นายต่อเงินแสนเฮานางต่อเงินแสนแก้วนี่ต้องอย่างที่มาฐานนะครับลำตัวนี้ดีเหลือเกินนะครับ อาจารย์สร้างค่ะล่อกันอยู่นะครับผม นี่ก็อาจารย์สร้างเสือลายจากดงเค็งด้วยกันนะครับเฝ้าหางอยู่นี่นะครับ ผมบ่ธรรมดานะครับผม อันนี้ครับทีมงาน อ.เฉลิมพลนะครับทั้งทีมเลยนะครับ ผมเป็นได หวานวะมันนี่หวานวะ หวานเจี๊ยบนะครับหวานวะป้ามันนี่คิดว่าหวานวะ นะครับลุงหลอดกันล่อรุ่นอยู่นะครับผม บ่เป็นอันเฮ็ดหยังเลยนะครับ ตอนนี้บั้งไฟกับบ่ไปเชียร์แล้วครับเป่าหางไฟล้านนะครับผม ล่อรุ่นไว้น้ำกันนะครับผมนี่ก็คืออาจารย์ปิยะนะครับผมนะ นี่ครับหวานเจี๊ยบครับเมื่อนี้หวานเจี๊ยบครับบั้งไฟล้านมาล่อรุ่นไว้น้ำกันครับหนุ่มรุ่นล่อหน้าตาดีเลยทีเดียวนะครับ อาจารย์สร้างนะครับผม ล่อรุ่นล่อเชียร์นะครับ ตอนนี้ ค่าย อ.เฉลิมพลนะครับค่ายบั้งไฟแสน อ.เฉลิมพลรู้จักแล้วจะรักเองนะครับผมแตกต่างกับลุงหลอดนะครับ รู้จักแล้วจะหนักใจนะครับผม แต่ อ.เฉลิมพลรู้จักแล้วจะรักเองครับ